จบคลิปนี้สามารถเนรมิตงานแต่งแบบลานโล่งๆลานไหนก็ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมนี่ เอ็ม ซี พลังบวกนะคะ พี่เมนี่เป็นนายพิธีพิธีกรแม่งานรันคิวมืออาชีพสำหรับงานแต่งงานโดยเฉพาะค่ะ วันนี้นะคะพี่เมนี่ก็มาอยู่ในลานกว้างๆโล่งๆแบบนี้อีกแล้วนะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่พี่เมนี่เนี่ยมักจะได้ไอเดียดีๆนะคะ ในการจัดงาน เพราะว่าพื้นที่ลานโล่งๆแบบนี้ละค่ะ ก็จะให้ไอเดียในการจัดงานที่หลากหลายเลยทีเดียว ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเออมันมีคอนเทนต์นะคะที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเออถ้าเราอยากจะจัดงานแต่งงานนะคะ แบบลานโล่งๆเนี่ยจะมีเทคนิคยังไงนะคะ ในการจัดการพื้นที่ลานโล่งๆให้เนรมิตนะคะ งานแต่งงานแบบในฝันของเราได้วันนี้ ห้ามพลาดจบคลิปนี้สามารถเนรมิตงานแต่งแบบลานโล่งๆลานไหนก็ได้เลยค่ะสำหรับเทคนิคนะคะในการจัดงานแต่งงานในพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะคะ พี่มินนี่ให้ไว้แค่สี่ข้อแบบง่ายๆเท่านั้นเองนะคะ ข้อแรกนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยการที่เราต้องพิจารณาก่อนว่าลานโล่งแบบนี้นะคะ พื้นที่ layout ของเขาเนี่ยเป็นรูปแบบลักษณะแบบใดนะคะ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า แนวกว้าง แนวยาวยังไง มีเหลี่ยม มีมุมยังไงบ้างนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้วัดนะคะ แล้วก็ลงพื้นที่สเกลลงไปเลย เพื่อที่เราจะได้ประเมินหน้างานได้ง่ายด้วยว่าเหมาะกับการจัดงานรูปแบบแบบใดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรูปแบบไหนที่ไม่เหมาะสมจะได้ตัดออกไปทำให้จินตนาการของเราเนี่ยไม่ฟุ้งเกินไปนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะจัดงานแบบบุฟเฟ่ใช่ไหม แต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าพื้นที่ที่มันกว้างใหญ่เกินไปนะคะ การจัดบุฟเฟ่อาจจะไม่เหมาะนะคะ เพราะว่าจะทำให้พื้นที่โล่งจนเกินไป หรือแม้กระทั่งการจัดงานค็อกเทลก็ไม่เหมาะกับพื้นที่ที่เป็นลานโล่งๆจนเกินไปนั่นเองนะคะ ถ้าสมมติว่าพื้นที่ลานโล่งๆเนี่ยพี่เมนี่ก็แนะนำว่าจัดเป็นลักษณะแบบโต๊ะจีนนะคะ หรือจัดเป็นลักษณะ sit down dinner อันนี้ก็น่าสนใจค่ะเทคนิคข้อที่สองนะคะ เมื่อเรานะคะได้รูปแบบ layout หรือว่าแปลนพื้นที่แล้วใช่ไหมคะ รู้แล้วว่าเราจะจัดงานแบบไหนเหมาะสมกับพื้นที่ที่เรามีอยู่นะคะ อันดับต่อมาก็จะต้องมาดูว่าแล้วไอ้พื้นที่ลักษณะแบบนี้นะคะ เหมาะกับการจัดงานที่มีองค์ประกอบแบบใดบ้าง เออนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าบางงานเนี่ยเราอาจจะไปแล้วเราก็จะเห็นแบบเยอะแยะมากมาย บางงานก็จะมีแบบโต๊ะลงทะเบียน มีแกลเลอรี่ ลักษณะการจัดวางหลากหลายรูปแบบนะคะ มีซุ้มอุโมงค์ดอกไม้ ซุ้มอุโมงค์ทางเดิน หรือว่ามี backdrop ขนาดใหญ่ มีแกลเลอรี่ สองสาม จุดอะไรแบบนี้นะคะ ข้อที่สองเนี่ยแหละจะเป็นตัวที่จะช่วยเรากำหนดได้นะคะว่าในพื้นที่ที่เราเนี่ยมีอยู่จะสามารถจัดวางองค์ประกอบเหล่านี้นะคะได้อย่างไรนะคะ มองให้เป็นภาพใหญ่แล้วก็ค่อยๆสเกลให้เล็กลงเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ จะทำให้น้องๆนะคะ มีไอเดียในการจัดงานได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เทคนิคข้อที่สามนะคะ อันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ เมื่อเราเนี่ยรู้ในเรื่องของแปลนและรู้แล้วว่ารูปแบบงานจะเป็นยังไงนะคะ และที่สำคัญรู้ว่าองค์ประกอบจะใช้อะไร เทคนิคข้อที่สามนี้ละค่ะ จะทำให้บรรยากาศในการจัดงานแต่งงานในพื้นที่นั้นๆนะคะ ดูว้าวขึ้นมาได้เลย นั่นก็คือเราต้องดูค่ะว่าพื้นที่ที่เรามีเนี่ย มีจุดเด่นคืออะไรนั่นเองนะคะอะอย่างด้านหลังของพี่เมนนี่เนี่ยจะเห็นว่าจะเป็นนะคะตัวรางรถไฟเราก็จะต้องมาดูว่าเออเราสามารถจัดอะไรที่ใช้ประโยชน์นะคะ จากจุดเด่นของรางรถไฟนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าพื้นที่ตรงนั้นอาจจะมีต้นไม้ใหญ่ เราจะเล่นอะไรกับต้นไม้ใหญ่ หรือเอาการตกแต่งของเราเนี่ยไปเสริมอะไรนะคะ ในจุดเด่นๆนั้นให้เด่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากเราจะทราบว่าองค์ประกอบของแต่ละจุดของเราจะวางอะไรมีองค์ประกอบอะไรแล้วนะคะ จะตกแต่งอย่างไรเนี่ยเราต้องดูว่าพื้นที่ของเรามีจุดอะไรที่เด่น อะไรที่เด่นก็เสริมให้เด่นขึ้นไป ส่วนไหนที่ไม่ตอบโจทย์เราก็ไม่ต้องไปโฟกัสนะคะ หรือว่าหาในส่วนอื่นๆนะคะ มาใช้กลบแล้วก็ blend ให้งานเนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน นอกจากที่จะสวยงามนะคะ ได้ความประทับใจแล้วยังได้ประโยชน์สูงสุดอีกด้วยค่ะ และเทคนิคที่สี่นะคะ เป็นเทคนิคข้อสุดท้ายที่วันนี้พี่เมนี่นำมาฝากกันนะคะ ก็คือว่านอกจากที่เราจะดูในเรื่องของความสวยงามแล้วนะคะ ข้อนี้สำคัญไม่แพ้กันในเรื่องของความสะดวกในการใช้สอยพื้นที่นั้นๆ นั่นเองนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าสวยแต่รูปไม่ได้นะ ยุคนี้จะต้องดูถึงในเรื่องของประโยชน์การใช้สอยด้วย ฟังก์ชันต่างๆนะคะ หรือว่าองค์ประกอบในแต่ละจุดที่เราทำการวางและออกแบบเอาไว้นะคะ ตอบโจทย์ในการใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะคะ พี่เมนี่จะโฟกัสแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆ เวลาที่ออกแบบการจัดงานตกแต่ง หรือว่างานแต่งงานนะคะ ในฐานะ wedding planner ก็คือในเรื่องของ flow การจัดงานนั่นเองนะคะ สมมติว่าจุดแรกนะคะ แขกเดินทางเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ จุดไหนจะเป็นจุดประทับสายตาที่แขกไม่สับสนเห็นแล้วรู้เลยว่าต้องไปที่จุดนี้เป็นจุดแรกนึกออกไหมคะ flow ของแขกเนี่ยจะเป็นอย่างไรเราสามารถที่จะบังคับได้เพื่ออะไร เพื่อให้แขกสามารถเดินได้ทั่วทั้งงาน และก็คุ้มค่ากับการที่เราเนี่ยอุตส่าห์ลงแรงแล้วก็ตกแต่งทุกสิ่งทุกอย่างมานั่นเองนะคะ หลาย ๆ งานเนี่ยบางทีแบบว่าเอาจุดบางจุดนะคะ ไปแอบไว้บางมุมทำให้แขกเนี่ยไม่ทราบนะคะว่ามีกิจกรรมหรือว่ามีอะไรเพราะว่าบ่าวสาวนะคะ มีความคิดที่ว่าเออจุดตรงนี้มันเป็นจุดมุมอับนะคะ ก็อยากจะเอาอะไรมาตั้งไว้นะคะ เผื่อที่ว่าแขกเดินหลงผ่านเข้ามา ก็จะได้ไม่รู้สึกว่าเป็นมุมอับ อยากจะให้มีอะไรบันเทิงนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรติด้วยแต่จริงๆคิดผิดนะคะ จริงๆแล้วมุมไหนที่เป็นมุมอับเนี่ยเราไม่ต้องสนใจนะคะ เราไปโฟกัสจุดที่แขกสามารถเดินได้แล้วก็กระจายพื้นที่งานให้มีการเดิน ทั่วถึงของแขกแบบนั้นจะดีกว่าค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครที่กำลังเตรียมงานอยู่นะคะ ลองใช้ สี่ เทคนิคนี้นะคะ จริงๆเราสามารถใช้ได้กับทุกพื้นที่นะ แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดด้วยที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณคิดแปลนคิด layout และองค์ประกอบทุกอย่างอย่างเป็นระบบนะคะ จะช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกเยอะเลยค่ะ ถ้าชอบข้อมูลดีๆ สาระดีๆ แบบนี้นะคะ ยังไงกดติดตามแล้วก็กด subscribe พี่เมนี่ไว้ด้วยนะคะ ด้านล่างมีปุ่ม subscribe นะ แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้นิดนึงนะคะ เวลาที่พี่เมนี่นะคะ ลงคลิปในทุกๆวันนะคะ จะมีคลิปออกมาให้สาระแล้วก็ให้ความรู้ดีๆในฐานะนะคะ พี่เมนี่เป็น wedding Planner และเป็น Organizer นะคะ ก็อยากจะแบ่งปันข้อมูลดีๆ เหล่านี้ให้กับหลายๆ คนก็มีไอเดียเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามารถนะคะจะนำข้อมูลตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ search นะคะคำว่า ManieThing นะคะ หรือพิมพ์คำว่า ManieThing ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ พี่เมนี่ก็มีหลากหลายช่องทางเอาไว้ให้ได้ติดตามนะคะ พี่เมนี่จะลงคอนเทนต์ในแต่ละช่องทางไม่เหมือนกัน ยังไงก็ฝากนะคะ ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่เมนี่ด้วยนะคะ ใครมีคำถามนะคะ อย่าลืมฝากคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ หรือว่าทักพูดคุยกับพี่เมนี่ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าคำถามนั้นนะคะ น่าสนใจพี่เมนี่ขออนุญาตนะคะนำมาทำเป็นคลิปนะคะ เผยแพร่เป็นสาระให้กับทุกๆคนด้วย จะได้เป็นวิทยาทานแล้วก็เป็นองค์ความรู้บอกต่ออย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ